สวัสดีครับเพื่อนที่ช่อง TDEDCLUB เช่นเคยนี้จะพาทำรายการวิเคราะห์บอลสวีเดนออลสเวนส์คานคู่ระหว่าง จีเอไอเอส เปิดบ้านต้อนรับเยือนของทีมฮาล์มสตัดเลขคู่นี้เป็นที่เจ้าบ้านอย่าง จีเอไอเอส เป็นฝ่ายต่อราคามาที่1ลูกครึ่ง-5จะลงสนามที่เวลา2ทุ่มตรงของค่ำคืนนี้ทัศนะในเกมนี้ จีเอไอเอส โกเทนเบิร์กจะเปิดสนามกัมราอาร์วีต้อนรับเยือนของทีมฮาล์มสตัดโดยเจ้าบ้าน จีเอไอเอส กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ขาขึ้นอย่างแท้จริง พวกเขาเพิ่งเก็บชัยชนะ2นัดรวดจากทีมแกร่งจากอาร์มาบี้มาได้และเดอเกอร์โฟโดยเฉพาะแนวรุกที่กำลังทำผลงานได้น่าประทับใจจบสกอร์คมมีเกมรุกที่ไหลลื่นซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ทีมขยับขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีของตารางคะแนนเกมนี้พวกเขาได้รับข่าวดีเมื่ออามินบูรีกองกลางคนสำคัญพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมครั้งเพิ่มความแข็งแกร่งในแดนกลางให้กับทีมของกุซือเฟลิกซ์โอเบิร์กได้มากขึ้นทางฝั่งฮามสตัดภายใต้การคุมทีมของโยฮันลินฮอลเพิ่งเสมอแบบไร้สกอร์กับฮัสเคนในนัดที่ผ่านมาแม้จะเป็นผลการแข่งขันที่ไม่เลวหากพิจารณาจากฟอร์มภาพรวมแล้วทีมกำลังประสบปัญหาโดยเฉพาะในเกมเยือนที่พวกเขาแพ้มาแล้ว3นัดติดต่อกันพร้อมเสียประตูแบบต่อเนื่องในทุกเกมนอกจากนี้ต้องเจอกับข่าวร้ายเมื่ออเล็กซานเดอร์ดัมยาโนวิชมิดฟิลด์ตัวหลักมีอาการบาดเจ็บจากเกมล่าสุดและน่าจะพลาดการลงสนามในเกมนี้โดยมีนีโลเมนปาที่จะเป็นตัวแทนลงแทนดูแล้วเกมนี้ จีเอไอเอส โกเทนเบิร์กและฟอร์มการเล่นในบ้านที่ดูแข็งแกร่งประกอบกับฮามสตัดมีปัญหาเกมนอกบ้านรวมถึงผู้เล่นบาดเจ็บในแดนกลางทำให้ภาพรวมของทีมดูเป็นรองพอสมควรเพียงแต่เกมนี้ไม่น่าจะแพ้ไปแบบขาดลอยอาจจะแค่หวุดหวิดเท่านั้นเกมนี้เลยเทใจไปบอลรองเกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์ฮามสตัดเหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้ฟังกันทุกคนชอบก็จัดขัดก็ส่วนให้ไม่มีที่ลงทุนที่ลิงก์ใต้คลิปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง TDEDCLUB ของด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ